สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ มาอีกแล้วครับกับชุด sub box มหัศจรรย์ครับ ในรถ Hyundai H หนึ่ง ครับ เป็น sub box ที่มี processor ในตัวครับพร้อมชุดลำโพงของ Mercury ครับ จะเจ๋งขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับ แล้ว Hyundai H หนึ่ง คันนี้ก็ติดตั้งลำโพง Mercury อาร์ หกสองสาม โอห์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ มาพร้อมกับแดม Mercury Go ที่ประตูครับนี่ครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้ว sub box มหัศจรรย์ของเราติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ sub box ที่มี ดี เอส พี ในตัวครับ ติดตั้งสูตรพิเศษของทางร้านครับ มาพร้อมระบบคอมจูนครับ แบบกราฟิก อี คิว ครับ มิติเสียงสุดยอดครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปฟังเสียงกันในรถเลยครับ
Honey, I'm a perfect ten. Oh, honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a, yeah.
โอเคครับ มาทดสอบพลังเสียงชุด sub box มหัศจรรย์กันครับ เล่น Bluetooth Streaming Mode ผ่านมือถือครับ ส่งสัญญาณเสียงแบบ High Res Audio ครับ โอ้โห ใสประกายครับ
长路迢迢，思君在
หวานกลมกล่อมครับ
远方。白驹驰骋，星辰浩荡，
โอ้โห มิติเสียงสุดยอดครับ
心余生。浮云
sub box มหัศจรรย์ของเราครับ
归鸟自远乡，上下求索，书我衷肠，不回望。
มาพร้อมสุดยอดลำโพงเสียงใสของ Mercury ครับ
美人心心
อาร์ หกสองสาม
若相，
โอห์มครับ ไม่กินวัตต์ครับ
美人心月苍凉。
ชาร์จทุกมิติครับ
我又想草何来美人少，故人不及徒留一抹香。
สุดๆครับชุดนี้ครับ
似美人，心心
ชุดยอดนิยมครับ
香，似美人，心梦芬芳。世人皆醉平生随沧浪，鸿飞与我就天人高下。
โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ผมมาติดเครื่องเสียงที่ร้าน Mirage นะครับ แต่คุณบิลลี่จูนเสียงให้ผม ได้ประทับใจฮะ คะแนนเต็มให้สิบเลยครับ